สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำไทยมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง เอาเบิ่งตำลาวแล้วมาเบิ่งตำไทยมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะเอาไปเบิ่งตำไทยกันเลยเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะตำไทยนะคะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดเอ่ออาจารย์โกยบ้านไร่นะคะ อาจารย์โกยบ้านไร่บอกว่าตำตำไทยงวดนี้เด่นอยู่ที่ว่าสั้นพี่น้องคะเอ่อเด่นบนสี่กับเจ็ดนะคะพี่น้องคะเด่นบนสี่กับเจ็ดเพิ่นเน้นไปที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสี่นะคะแต่ว่าพี่น้องคะสามตัวเพิ่นมีศูนย์เจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดห้าและห้าเจ็ดห้าเพิ่นน่าจะเน้นหาบ่พี่น้องเน้นเจ็ดเนาะเน้นเจ็ดก็สี่นะคะข้างล่างเด่นหนึ่งกับแปดว่าสั่นพี่น้องคะเน้นหนึ่งสอง หนึ่งสาม แปดสอง แปดสามสำหรับแนวทางของอ่าสำหรับแนวทางของแอดอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วอย่าไพ่ฝากกดติดตามช่องนี้เด้อเด้อพี่น้องเด้อมีตำไทยตำลาวสิพยายามลงให้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางช่องยายไพพากินพารวยนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขวิ่งว่าสั้นเลขวิ่งมาได้สามตัวถึงสองตัวถึงสามตัวเนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดมรกตเนาะไผมาค้นงานแอดมรกตพี่น้องคะงวดนี้เพิ่นบอกว่าศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่พี่น้องเอ้ยศูนย์อันเด็กติดของยายไพ่เด้พี่น้องยายไพ่ก็มีศูนย์คือกันเนาะพี่น้องเนาะมักกระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้สำหรับแนวทางเลขเด่นบนของแอดมรกตเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางหน่วยลางสูตรนี้นะคะงวดที่แล้วหน่วยล่างสูตรนี้ของแอดรัชนกเข่าเพิ่นให้หนึ่งนะจ้ามาตามต่อจ้างวดนี้หน่วยล่างให้สองสูตรนี้เด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้ให้สองสำหรับผู้ใดรอแนวทางหน่วยล่างของแอดรัชนกอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมิสเตอร์บอลนะคะมิสเตอร์บอลบอกว่าตำลาวโอ้ยตำไทยมื้อนี้ว่าซั่นยายไผเบิ่งเบิ่งช่องนี้ยามใดก็สิไปแต่ตำลาวให้พี่น้องเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่างวดนี้เด่นสามเด้ตำไทยของแอดอ่ามิสเตอร์บอลเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นที่สุดสามตัวก็คือห้าแปดสาม ห้าเจ็ดสามเนาะพี่น้องเนาะสองตัวเน้นคือห้าสามกับเจ็ดสามส่วนตัวรองแคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องสามตัวเพิ่นมีหลายอยู่เด้อพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางของมิสเตอร์บอลบางที่เข่าตรงบางที่เข่าโตดเนาะสำหรับแนวทางของมิสเตอร์บอลนะคะใครชอบผลงานเขากะพิจารณาได้นะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอ ท้าวพันศักดิ์นะคะท้าวพันศักดิ์บอกว่าตำไทยงวดนี้เด่นศูนย์เน้นศูนย์เก้าเนาะจ้าห้าศูนย์เก้าว่าสั่นข้างเทิงเนาะข้างล่างเด่นห้าว่าสั่นเน้นที่สุดคือห้าศูนย์ ล่องห้าเก้าว่าสั่นเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางอ่า ท้าวพันศักดิ์เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอ่าแต้มสิบหน่วยแต้มสองตัวเทิงสำหรับแนวทางของแอดสิบเก้าเนาะค่ะเพิ่นให้มานะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่างวดนี้เด่นแต้มศูนย์ว่าซั่นงวดที่แล้วเด่นแต้มสองแต่ว่าเพิ่นลงเป็นงวดนี้เป็นงวดแรกเด้พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ให้เวลาแคปหน้าจอที่ยายไพเงียบคือยายไพให้เวลาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องอย่าเข้าใจผิดว่ายายไพไปไสเงียบคือให้พี่น้องแคปหน้าจอเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเออเอา คือแคปไว้หลายแท้อันนี้เป็นแนวทางของแอดโกนะคะเพิ่นเอาหลายๆอาจารย์มาจับมาโฮมกันพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าชนอยู่ที่ศูนย์กับหนึ่งนะคะพี่น้องเนาะสูตรเก่าปักหลักสิบ หน่วยนะคะเพิ่นบอกว่าคักคักแขนแขนก็คือศูนย์เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดว่าซั่นส่วนศูนย์หก ศูนย์แปด หนึ่งหกและหนึ่งแปดเป็นตัวรองเด้อเพิ่นว่าคัดเน้นๆมาให้แล้วล่ะล่ะว่าซั่นมักตัวใดก็จวดนำเพิ่นตัวนั้นโลดเด้อว่าซั่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคู่เด่นล่างนะคะคู่เด่นล่างเทพบรรลือ สูตรขั้นเทพนะคะพี่น้องค่ะ เอาแคปหน้าจอเด้อยายไพ่บ่ได้อ่านให้คันอันใดตัวเลขหลายต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะคะ สำหรับแนวทางของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพเนาะ แคปหน้าจอได้เลยเด้อค่ะพี่น้องเนาะอ่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับล่างสูตรหนึ่งว่าซั่นพี่น้องคะสำหรับแนวทางของแอดคนสุราษฎร์เนาะดับห้าว่าซั่นพี่น้องคะ อันไหนเนี่ยสิบหกกรกฎาคมดับห้า งวดที่แล้วดับสามงวดนี้ดับห้าเนาะจ้ะสำหรับแนวทางคนสุราษฎร์เนาะพี่น้องเนาะยายไพต้องเบิ่งก่อนว่าบอกถูกบ่ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางล่างว่าซั่นเอามันแนวใดเนี่ย มาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าเลขหน่วยล่างเอาเพิ่นมาสองสูตรติพี่น้องเด่นสองเนาะค่ะเอรัชนกมาสองสูตรบ่ว่าซั่นมาเบิ่งแนวทางของยายผาค่ะพี่น้องค่ะยายผาบอกว่า อ่าเลขกลุ่มวินเด้อว่าซั่นแนวทางเทิงเพิ่นนะจ้ะเพิ่นบอกว่าหนึ่งสองสี่ห้าเก้าเนาะเพิ่นมักสองเก้าสี่สองเนาะค่ะเสียงรถดังขอโทษเด้อพี่น้องเด้อสามตัวสองตัวแคปหน้าจอสองตัวบ่สนดับก็มีเด้อพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดยายผาเนาะ ใครมักแนวทางแอดยายผากะ แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยนะคะพี่น้องค่ะ สำหรับแนวทางของยายผายายไพเอามาฝากเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ขนมไทยว่าซั่นพี่น้องคะงวดที่แล้วเข้าสองสี่หกว่าซั่นงวดนี้เพิ่นบอกว่าสามศูนย์เก้า หกศูนย์เก้าว่าซั่นลองเบิ่งค่ะพี่น้องเพิ่นบ่ค่อยมีชื่ออาจารย์ใดบ่ค่อยมีชื่อก็มักแม่นเด้พี่น้องเด้เนาะค่อยว่ากันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแปดมาหลักร้อยเด้องวดนี้ว่าซั่นแอดรันละว่าคันผู้ใดมักหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะกะว่ากันไปตามสูตรเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะไผมักหลักร้อยก็จวดจาดหลักร้อยได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันเอามาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางเลขดับล่างว่าซั่นพี่น้องคะงวดที่แล้วดับหกมาเก้าหนึ่งเนาะจ้างวดนี้ดับล่างห้ากับศูนย์พะนาพี่น้องแอดสตางค์ละว่าเนาะเอาผู้ใดมักแนวทางเลขดับล่างของแอดสตางค์ก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้มาเบิ่งแนวทางสูตรนี้แอดแพนด้านะคะแอดแพนด้าบอกว่าแนวทางเทิงเพิ่นนะคะเพิ่นมีอยู่หกชุดเนาะอ่าหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองแปดและสองเก้าเนาะค่ะ สำหรับแนวทางเพิ่นแคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าลุงของเก่าว่าซั่นพี่น้องคะลุงของเก่าว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะยายไผเอามาให้เบิ่งนะจ้าเพิ่นบอกว่างวดนี้มีแค่สองชุดบ่ต้องกลับเด้อมีเก้าสอง เก้าสามและเก้าสี่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ามักกะพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ็ดรัชนกเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นล่างสี่สูตรสามสูตร ชนกันอยู่ที่เจ็ดว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของสูตรนี้เด่นสิบร้อยสิบหน่วยเด่นบนเนาะจ้างวดนี้เด่นหกเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเด่นสี่งวดนี้เด่นหกนะคะสี่หกอีหยังเนาะพี่น้องสิมาหกศูนย์คือเก่าอยู่บ่ยายไผมักศูนย์ มักศูนย์กับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะตัวใดจะมาเด่นบนเด้อพี่น้องบ่เกี่ยวกับข้างล่างเด้อยายไผคือว่าหนึ่งดับล่างเด่นบนนะคะชอบเน้นบนเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอสตางเพิ่นบอกว่างวดนี้เลขเด่นหลักสิบล่างอยู่ที่สองกับหนึ่งว่าซั่นถ้าถ้าหนึ่งดับยายไผเอาอยู่เหลือสองตัวเดียวเขียนๆได้พี่น้องเอ้ยคันมักกระจวดโลดเด้อเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลางแอดชายแดนหรือว่าแอดชายกุลนะพี่น้องเพิ่นเน้นนะคะเน้นสี่เก้าเก้าสี่ สี่สามสามสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ว่าซั่นเอามักจวดจาดตัวใดก็จวดจาดสำหรับแนวทางเด่นลางของแอดชายแดนเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดตาสิบบนระยะสั้นว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้วเด่นสามกับสี่มาสี่เนาะจ้างวดนี้หกกับเจ็ดมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะเอาไผมักแนวทางของแอดตาเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวทึ่งงวดที่แล้วหลุดว่าซั่นแอดวิรัตละว่าเนาะสองตัวบนหลุดได้ยายไพ่ว่าซั่นเพิ่นว่างวดนี้มาตามต่อค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่า เอ่อมีสาม สอง สาม สี่ สาม แปด เจ็ด สอง เจ็ด สี่และเจ็ด แปดนะคะสำหรับแนวทางของอ่าแอดวิรัตเนาะสองตัวทึ่งมักตัวใดกระจวดจาดน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางสูตรนี้งวดที่แล้วเนาะสองตัวล่างเข่า ตกกลับเนาะเพิ่นให้หนึ่งเก้ามาเก้าหนึ่งเนาะวันนี้เก้าสามเก้าสี่สี่สามสี่สี่หกสามและหกสี่ว่าสั่นแนวทางล่างหกคู่เอาคนข้อหวยเด่นบนล่างนะคะวิ่งสี่ล่องหากันเจ็ดเนาะค่ะเน้นสี่สี่สี่สองสี่เจ็ดห้าสองห้าสี่เจ็ดสอง อ่าห้าเจ็ดนะคะเอาพิจารณาได้สำหรับแนวทางของคนข้อหวยนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้โอ้ก็เจ้าถามหาหน่อยเนาะค่ะมาเบิ่งสรุปล่างตัวเดียวแคนๆว่าสั่นแนวทางอาจารย์เสือคิมชากังลาวบอกว่าเจ็ดตัวเดียวเน้นๆนะคะน้องงวดที่แล้ว เพิ่นฟันเก่าตัวเดียวนะคะสำหรับแนวทางของอาจารย์เสือคิมกากังลาวไผมากกระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าล่างเน้นๆสามสี่แปดมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไพนะคะแอดไพบอกว่าตามลาวสิบหกกรกฎาคมเอ้ยตามลาวตามไทยเนาะค่ะโอ้ยมาส่องนี่ยามใดไปไปแต่ตามลาวเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งค่ะมีอยู่ที่เพิ่นบอกว่ามอบให้มอบให้ด้วยใจว่าซั่นพี่น้องค่ะขอให้รวยๆสำหรับแอดไพแล้วว่าเนาะเอาแคปหน้าจอสำหรับไผมักแนวทางสามตัวบนแขนแขนนี่มักตัวใดหรือว่าตัวใดอันตัวใดกันก็เจ้าว่าให้อีหยังมากอะเอาลองเบิ่งนะคะเพิ่นน่าจะเน้นสามสอง สามหนึ่ง สี่สอง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่งและห้าสองประมาณนี้ล่ะเนาะสองตัวท้ายเพิ่นบ่หลายเด้พี่น้องเพิ่นนี่สามหนึ่ง สามสอง สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าหนึ่งและห้าสองประมาณนี้ล่ะสามตัวบนเพิ่นโอ้สองตัวบนเพิ่นเนาะสำหรับแนวทางของแอดไผ่บรรเลงเลขเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางสองตัวล่างปิดท้ายด้วยแนวทางสองตัวล่างแอดไผ่งวดที่แล้วเข้าเก้าหนึ่งเนาะวันนี้เพิ่นมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกศูนย์ หกหนึ่งและหกสองสำหรับแนวทางแอดไผ่ผู้ใดมาคอยแคปหน้าจอผู้ใดบ่มากะผ่านได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาท้ายคลิปนี้ยายไผ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไผ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางกะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า